วันนี้ผมเริ่มลงทุนคอนโดครั้งแรกนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมครับ ในวันนี้เนี่ยคุณอยู่กับช่อง Property นะฮะ Property Expert นะครับ ซึ่งช่องนี้ก็ทำมาเพื่อสำหรับผู้ที่เริ่มต้นมือใหม่ลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะเล่าถึงวันแรก ที่ผมลงทุนตัวคอนโดนะฮะ ซึ่งผมลงทุนคอนโดเนี่ยน่าจะประมาณ 6-7 ปีที่แล้วนะครับ ได้เริ่มต้นลงทุนคอนโด ทำไมต้องเป็นคอนโดด้วยหลายคนก็มีคำถามนะครับ ทั้งที่ก็มีการลงทุนหลายอย่างถูกไหมฮะ ทั้งบ้านเช่า ทั้ง ที่ดินตึกแถวอะไรเงี้ยนะครับ สาเหตุที่ลงทุนคอนโดเนี่ยอันดับแรกเลยคอนโดมันมีข้อดีมันอยู่นะครับ1ครับคอนโดเนี่ยเป็นการลงทุนประเภท ที่อยู่อาศัยนะฮะความหมายของคำว่าที่อยู่อาศัยเนี่ยคือมันสามารถกู้ได้ยาวได้ 30 ปีและก็ดอกเบี้ยถูกนะครับ แต่ถ้าเราได้ไปลองเริ่มต้นที่มันเป็น ตลาดเป็นเชิงพาณิชย์หอพักเนี่ยมันกู้ยาวแบบนั้นไม่ได้นะฮะนั้นเองคอนโดเองก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แต่ถ้าเราในมองในมุมของที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็มีอยู่หลายแบบนะ มีทั้งบ้านตึกแถว บางครั้งอาคารพาณิชย์ยังเผลอๆทำเป็นที่อยู่อาศัยได้เลยใช่ไหมครับ แต่ทำไมต้องเป็นคอนโดด้วยฮะวันนั้นที่ผมเริ่มลงทุนเนี่ยผมคิดอย่างหนึ่งครับว่าคอนโดมีจุดพิเศษอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือ หาคนเช่าง่ายกว่านะครับ แล้วก็ดูค่อนข้างง่าย ซึ่งผมเองก็ค่อนข้างแนะนำกับเพื่อนๆหลายคนนะที่แบบว่า อยากจะแบบเริ่มต้นเนี่ยคอนโดมันก็จะง่ายกว่าอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาชี้ ตีแผ่ให้ฟังอย่างนี้นะครับ โดยธรรมชาติของคอนโดต้องบอกก่อนว่ามันจะค่อนข้างอยู่ในทำเลที่ดีนิดนึงนะครับลองนึกภาพนะคอนโดเนี่ยมันคือเป็นห้องเล็กๆอยู่ไหมฮะแล้วก็อยู่ในที่ดินแปลงเดียวกันเป็นอาคารชุดร่วมกันมีตึกหนึ่งมีอยู่หลายห้อง ซึ่งเขาสามารถซื้อที่ดินราคาแพงได้ เพราะว่ามันหารต่อห้องต่อคอนโดแล้วเนี่ย มันไม่ได้แพงเว้ยนึกภาพไหมดังนั้นคอนโดครับจะเป็นทรัพย์สินที่ไม่ได้ติดที่ดินไม่ได้มีที่ดินแต่ว่านะฮะจะมี location ที่ค่อนข้างดีนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยจะติดห้างติดถนนใหญ่หรือไม่ก็แบบมีวินมอเตอร์ไซค์มีเซเว่นติดสถานที่สำคัญต่างๆ ติดทะเลอะไรเงี้ยจะทำเลค่อนข้างดีครับ แต่อีกมุมหนึ่งครับถ้าเป็นบ้านล่ะ บ้านส่วนใหญ่จะมีที่ดินนะครับส่วนใหญ่ก็ทุกอันแหละจะมีที่ดินนะครับซึ่งการมีที่ดินเนี่ยนะฮะถ้าทำเลในเมืองมากๆอย่างเช่นคอนโดเนี่ยจะค่อนข้างแพงและจะอยู่ไม่ไหวเพราะมันเป็นที่ดินส่วนตัวนึกภาพออกไหมครับดังนั้นนะครับบ้านเนี่ยนะฮะโดยธรรมชาติของบ้านเขาเนี่ยจะอยู่ค่อนข้างไกลค่อนข้างลึกอาจอยู่ในซอยทำเลอาจจะแบบ ก็คืออาจจะดีแต่ว่ามันไม่ได้ดีเหมือนไม่อยู่ในเมืองเหมือนคอนโด get ไหมนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับมือใหม่ที่ผมจะแนะนำก็คือว่าคุณเนี่ยยังไม่เก่งยังไม่แม่นเนี่ยนะครับคุณไปเล่นบ้านเนี่ยบางครั้งนะบ้านมัน ลึก ไกลคุณอาจจะตีความคุณอาจจะมองภาพไม่ออกไงว่าเฮ้ยทำเลนี่มันดีจริงเปล่าวะคือมันต้องขับรถเข้าไปลึกๆอ่ะถูกไหมแล้วเข้าซอยบ้างก่อนจะเจอบ้านสักหลังหนึ่ง คือมันดูยากนะเอาตรงๆมันไม่ง่ายนะครับแต่คอนโดเนี่ยนะฮะมันอยู่ติด BTS สมมตินะ ติดถนนใหญ่ติดห้างเงี้ยบางครั้งคุณดูโอเคนะดูง่ายกว่านะครับและด้วยธรรมชาติของการสร้างคอนโดเนี่ยมันต้องอยู่ในทำเลที่ดีจริงๆเพราะอย่างนี้ฮะมันมีความเสี่ยงสูงครับคอนโดตึกหนึ่งมันสร้างที200ห้องหรือแม้กระทั่ง500หรือแม้กระทั่ง 1,000 ห้องการทำโครงการหนึ่งเนี่ยมันต้องทำให้เสร็จ นึกภาพออกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะต้องทำให้เสร็จหมายความว่าคุณทำ10ห้องแล้วถ้าขายไม่ได้คุณหยุดทำมันไม่ได้นะมันทำกันไม่ได้นะครับแต่บ้านทำได้ทุกคนนะฮะสมมุติคุณนี่คุณสร้างบ้าน10หลังใช่ไหมแล้วคุณรู้สึกเฮ้ยมันแป๊กว่ะคุณอาจจะหยุดแค่10หลังก่อนเพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องสร้างให้ครบทุกหลังเห็นภาพไหมครับแต่คอนโดเนี่ยสร้างแล้วต้องสร้างให้เสร็จสร้างแค่10หลังแป๊กหยุดสร้างไม่ได้นะครับดังนั้นความเสี่ยงนะครับพูดตรงๆนะครับบ้านกับคอนโดคอนโดมีความเสี่ยง มากกว่าในการก่อสร้างก่อนนะดังนั้นเนี่ยถ้าเขาจะลดความเสี่ยงเขาต้องซื้อทำเลที่ดีจริงๆทำเลที่คาดการณ์ว่ามีคนมาอยู่จริงๆทำวิจัยและการปล่อยกู้เนี่ยคอนโดก็ปล่อยกู้ยากนะครับจำเป็นต้องมีคนจองก่อน 30% ถึงจะเริ่มปล่อยกู้แบงก์จะเริ่มปล่อยกู้ดังนั้นเนี่ยนะครับการวิจัยการ research ทำทำเลหนึ่งทำโครงการคอนโดโครงการหนึ่งจะใช้พลังวิจัย สืบเนื้อสืบเลย <laughs> โอเคถือว่าดูเยอะนะครับเพราะมันยากกว่าบ้านนั่นเองนะฮะนั้นทำให้คอนโดเนี่ยทำเลค่อนข้างเป๊ะ research มาอย่างดีแล้วแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าให้เอาคอนโดได้ทุกอันนะครับแต่แค่จะบอกว่าคอนโดทุกโครงการเนี่ยส่วนใหญ่อยู่ใน area ที่ดีอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณเลือกในทำเลที่แบบดีของดี the best of the best ดีที่สุดในดีที่สุดเฮ้ยคุณความเสี่ยงต่ำไหม ต่ำลงเยอะนะครับเห็นไหม นี่คือหลักการคิดในการซื้อคอนโดนะครับ2ครับคอนโดปล่อยเช่าได้ง่ายกว่าครับ ง่ายกว่ายังไงฮะ ก็ ลองนึกภาพเลยครับตลาดเช่าส่วนใหญ่นะก็จะเป็นตลาดที่ เป็นตลาดทำงานจริงไหมครับคุณเช่าคุณก็ต้องมาทำงานในเมืองหรือว่าคุณมาเรียนหนังสืออะไรเงี้ยคือตลาดเช่าส่วนใหญ่คือแบบเนี่ยเป็นตลาดทางคนทำงานซะส่วนใหญ่นะครับคนทำงานเนี่ยเขาจำเป็นต้องวิ่งเข้าแหล่งงานทุกๆวันอาจจะต้องการรถไฟฟ้าถูกไหมอาจจะต้องการความใกล้เมืองนิดนึงเพราะต้องวิ่งเข้าทำงานอย่างเงี้ยถ้าคุณถัดซื้อบ้าน โอ้โหงานช้างนะทำไมงานช้างครับคุณต้องตื่นแต่เช้าอาจต้องขับรถ อาจจะต้องต่อรถเมล์อาจจะคุณไม่ขับคุณอาจจะต้องต่อรถเมล์ต่อวินมอเตอร์ไซค์มาหน้าปากซอยค่อยขึ้น BTS ค่อยต่อรถทัวร์รถตู้คือมันจะใช้เวลาในการเดินทางเข้าเมืองเยอะเพราะว่าคุณอยู่ใน location ที่ค่อนข้างไกลนั่นคือบ้านนะครับเห็นภาพไหมถ้าคุณไม่มีรถยนต์นี้ก็จะเหนื่อยมากเลยต้องนั่งวินออกมาอะไรอย่างเงี้ยประกอบกับบ้านเนี่ยพื้นที่มันค่อนข้างเยอะมีสวนมีอะไรเงี้ยบางครั้งคนเช่าเพื่ออยู่เพื่อทำงานเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการส่วนพื้นที่สวน สวนสาธารณะอาจจะไม่ต้องการไงอันนั้นมันเหมาะกับครอบครัวมากกว่าเห็นภาพไหมครับนั้นเนี่ยโดยธรรมชาติแล้วคอนโดจะค่อนข้างปล่อยง่ายกว่าและ เวลาที่เขาอยู่เนี่ยเขาไม่ต้องเดินทางไกลเขาเดินทางแป๊บเดียวถึงเขามีเวลานอนมากขึ้นเขาประหยัดค่าเดินทางซึ่งส่วนต่างค่าเดินทางพวกนี้เนี่ยก็เป็นเงินทั้งนั้นคุณพอเห็นภาพใช่ไหมครับก็เลยไม่แปลกใจที่ว่าคอนโดถึงมีความต้องการมากกว่าห้องเล็กๆไม่เป็นไรเขาไม่ต้องการห้องกว้างก็พออยู่ก็โอเคราคาเท่านี้ เดินทางประหยัดเดินทางใกล้โอเคกว่านะครับดังนั้นเนี่ยพอคอนโดเนี่ยมันเหมาะกับตลาดเช่ามากกว่าเนี่ยมันก็เลยทำให้ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะคอนโดจะได้ยิวหรือผลตอบแทนค่าเช่าเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าบ้านอย่างเช่นนะครับบ้านประมาณ 3-4% คอนโดอาจจะได้ 5 6 7% ประมาณนี้ได้เลยนะครับนี่คือความเจ๋งของคอนโดนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าตอนนี้ผมลงทุนคอนโดผมลงทุนที่ไหนนะครับ นี่คือคอนโดผมตอนที่ผมลงทุนในช่วง ปีน่าจะ 2003 2004 นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นคอนโดที่พัทยานะครับอันนี้คือห้องนะก็ทำไมสวยไหม ก็สวยดีนะครับเฉยๆนะบางคนก็บอกไม่เห็นจะสวยเลยนะครับก็ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ขอดูให้ภาพเรื่องขึ้น นี่อันนี้เป็นวันที่ผม ซื้อเสร็จแล้วนะครับซื้อเรียบร้อยแล้วซึ่งตามใน ที่นี่ก็คือประมาณปี 2015 นะแต่ผมเริ่มซื้อน่าจะปี 2003 2013 ไปปลายเลยมั้งจำไม่ค่อยได้นะครับซึ่งเป็นคอนโดที่พัทยารูปนี้เนี่ยถ่ายเมื่อปี 2015 ก็คือประมาณ 5 ปีที่แล้วเนาะ หน่อมแนมไหมเด็กน้อยหน่อยนะครับเนี่ยคอนโดที่พัทยานะครับ นี่นะครับเท่มากเลยนะฮะ อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะค้างไว้ภาพนี้แล้วกันนะครับโอเคซึ่งผมซื้อที่พัทยานะครับซึ่งพัทยาเนี่ยมันมีข้อดีคือยิวค่อนข้างสูงกว่ากรุงเทพกรุงเทพเนี่ยจะได้ประมาณ 5% ถูกไหมฮะคือจิ้มวันนี้ได้ประมาณ 5% แต่พัทยาเนี่ยประมาณ 8% นะครับแต่ซึ่ง 8% นี้ก็มีข้อเสียตามมานั่นคือมันเป็นเมืองท่องเที่ยวไงมันจะมีช่วง High Season Low Season ซึ่งบางครั้ง 8% เนี่ยต้องอย่าลืมว่ามันอาจจะมีคนที่แบบอยู่ไม่เต็ม ปีอาจจะอยู่แค่ 3-4 เดือนเงี้ยคือระยะสั้นหรือระยะกลางแต่จะไม่ใช่ระยะยาวเพราะว่าเขาอาจจะมาแบบอยู่พักหนาวอะไรเงี้ยนี่ภาพไหมคืออย่างนี้ ตลาดท่องเที่ยวเนี่ยนะครับมันเหมาะกับทางหน้าหนาวเพราะว่าทางยุโรปเนี่ยมันหนาวจริงหนาวแบบอยู่ไม่ได้เขาจะว่าหนาวแบบอยู่ไม่ได้ไหมคืออยู่ไม่ได้เขาต้องมาหลบหนาวที่เมืองไทยอะไรเงี้ยพวกรัสเซียยุโรปเนี่ยชอบมาช่วงหน้าหนาวนะครับอันช่วงหน้าหนาวจะเป็นช่วง high season ของทางเมืองท่องเที่ยวแต่นั้นเนี่ยเขาจะเช่ามัน3 เดือน 4 เดือนอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจะเอาทั้งปีบางครั้งเขาเช่าได้แต่ก็ขอถูกๆหน่อยเนาะนี่ความเสี่ยงของเมืองท่องเที่ยวนะมันจะเป็นช่วงของ high low season บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีช่วงว้าวช่วงแหว่งบ้างดังนั้นค่าเช่าหรือยิวก็จะสูงตามนะครับประกอบกับว่า คนที่ส่วนใหญ่ที่ซื้อเนี่ยจะเป็นนักลงทุนซะส่วนใหญ่นะคุณก็จะมีคู่แข่งเยอะไงมันต่างจากกรุงเทพกรุงเทพเนี่ยคนเขาซื้ออยู่เองนะฮะแต่ที่พัทยาเนี่ยคนซื้อลงทุนดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ที่แบบว่าเฮ้ยคู่แข่งเยอะปล่อยเช่าเยอะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นความเสี่ยงหนึ่งของเมืองท่องเที่ยวนะถ้าคุณเก๋าก็ลองดูนะฮะยิวก็สูงดีแต่ถ้าคุณไม่เก๋าเอ้ยกรุงเทพก็ไม่เลวนะครับ ตึกเนี้ยผมซื้อไป2ห้องนะฮะเนี่ย2ห้องนะครับคือกะเอารวยนะครับ ซื้อประมาณ ราคาตลาดนะตอนนั้นนะราคาที่เปิดมา4.5 ล้านนะครับแต่ซื้อได้3.7 ล้านนะครับอะไรอย่างที่เล่าให้ฟังไงที่แบบว่าไปพัทยาจำได้ไหมแล้วก็เกิด รัฐประหารนะครับคนเช่าญี่ปุ่นออกหมดโครงการนี้คุณว่าดีมากนะซื้อ4.5 ล้านนะครับพร้อมคนเช่า 30,000 บาทนะครับแต่ผมซื้อได้ถูกกว่านั้นคือ3.7 ล้านซื้อกับเพื่อนๆทุกคนนะฮะเนาะแล้วก็ได้ค่าเช่า 8% อะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้เลยพอได้เลยนะครับได้ส่วนต่างมาด้วยนะโอเคก็เป็นการเล่าเรื่องให้ฟังเลยว่าเนี่ยมันจะประมาณนี้หน้าตาประมาณนี้สำหรับการลงทุนคอนโดเบื้องต้นนะซึ่งอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เชียร์ให้ต้องลงทุนคอนโดแต่ก็เล่าเคสให้ฟังเพื่อคุณเห็นภาพมากขึ้นความได้เปรียบของคอนโดหน้าตาเป็นอย่างไรทำไมไม่เอาบ้านทำเอาถึงคอนโดก่อนไม่ได้บอกว่าบ้านไม่ดีนะครับบ้านก็ดีเดี๋ยวจะเล่าเรื่องบ้านในคลิปหน้าแต่วันนี้เนี่ยขอพูดถึงคอนโดก่อนเพราะว่าคอนโดเป็นพระเอกในคลิปนี้โอเคไหมสำหรับคนที่อยากลงทุนคอนโดก็ขอทวนนะครับ1คือคุณต้องดูทำเลที่ดีจริงๆนะครับ2คือค่าเช่าต้องดีคนเช่าต้องแน่นและเน้นแหล่งงานเป็นหลักคนทำงานคือตลาดเช่าที่ดีที่สุดนะครับหาว่าเอ้ยคนทำงานตรงนี้เช่าตรงนี้คอนโดตรงนี้มันเดินทางไปสะดวกอะไรเงี้ยไกลวินมอไซค์ไกล BTS หรือว่าเดินทางไปทำงานยังไงตีโจทย์ให้ออกและคุณจะเห็นภาพการลงทุนที่ง่ายขึ้นครับนั้นการลงทุนคอนโดก็เหมาะผู้ที่เริ่มต้นเนาะเพราะว่ามันกู้ได้เยอะนะฮะแต่ก็ต้องเลือกดีๆด้วยนะฟังคลิปนี้อย่าเพิ่งวิ่งไปซื้อนะครับอย่าลืมลงสนามทำการบ้านอย่าเชื่อผมอสังหาเนี่ยขึ้นอยู่กับการทำงานหนักครับยิ่งคุณรู้ข้อมูลเยอะยิ่งคุณทำงานหนักคุณยิ่งได้ทรัพย์ที่ดีขึ้นเท่านั้นอย่าฟังเซลล์เช่นแบบไปหาเซลล์ไปหานายหน้าเอ้ยโอ้เขาบิ้วเชื่อเขาหมดอย่า no นะฮะ no ผมโดนมาแล้วนะครับคุณต้องลงสนามเองทำการบ้านเองดูคนเช่าเองยิ่งคุณรู้เยอะในอสังหานะยิ่งข้อมูลเยอะคุณยิ่งเสี่ยงน้อยนะครับนั้นฝากไว้เท่านี้นะครับ สำหรับเนี่ยขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบเนาะก็หวังว่าสำหรับผู้ที่เริ่มต้นนะน่าจะได้ไอเดียในการลงทุนคอนโดเบื้องต้นกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Propert นะฮะ Your Property Expert นะครับผมก็ตั้งใจทำมาเพื่อให้มือใหม่ลงทุนอสังหาบ้านเช่าอะไรเงี้ยได้เริ่มลงทุนได้และเห็นความรู้ดีๆพรีเมียมแบบฟรีๆกันเลยนะครับถ้าชอบติดตามไว้คอมเมนต์มาบอกด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ